สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาผัดหอยลายกันนะคะ ในกระทะของเราก็จะเป็นน้ำมันนะคะ ประมาณ5ช้อนโต๊ะค่ะ นะคะ หอยลายนะคะ หอยลายวันนี้มาจากสมุทรปราการนะคะ หอยลายน้ำเค็มนะคะ เราก็จะใส่เขาเรียกว่าอันนี้ก็เป็นกระเทียมนะคะ สับหยาบๆค่ะ นะคะ ใส่ลงไปค่ะ กระเทียมสับหยาบๆนะคะ เป็นรุ่นๆหน่อย หอมๆค่ะ นะคะ จากศรีสะเกษค่ะ <laughs> ออกจังหวัดด้วยจะได้ขายดี นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ หอยลายค่ะ นี่ค่ะ หอยลายวันนี้สดใหม่ค่ะ ตัวใหญ่ๆนะคะ หอมแล้วนะคะ กระเทียมหอมแล้วใส่หอยลายลงไปค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ ล้างหลายๆน้ำ แล้วก็แช่ไว้ประมาณ 20 นาทีค่ะ ปิดไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้หอยปากอ้านะคะ วันนี้เราใส่ใบโหระพาค่ะ นะคะ เป็นโหนะคะวันนี้ เร่งไฟได้นะคะ <laughs> ให้ปากอ้า ตัวแดงนะคะ ตัวแดงคือหมายความว่าหอยสดๆเนี่ยตัวก็จะเป็นสีชมพูนะคะ เดี๋ยวน้ำหอยก็จะออกมานะคะ คนสักนิดนะคะ แอบคนค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ หอมค่ะ เห็นไหมตัว <coughs> เป็นสีชมพูแล้วค่ะ ปิดต่อนะคะ <coughs> เอาละค่ะ ปากอ้าดีแล้วนะคะ ไฟต้องแรงหน่อยนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ หอยสวยค่ะ ตัวใหญ่ค่ะวันนี้ นะคะ จากนั้นเราจะใส่สุกแล้วอย่างนี้สุกเลยค่ะค่ะ เห็นไหมคะ <laughs> ตัวสวยค่ะ ตัวสวยอ้วนอวบนะคะนี่ค่ะอ้วนมากเลยนะคะนี่ จะโชว์ให้ดู นะนี่หอยที่สดๆนะเวลาสุกก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ วิธีการดูค่ะ จากนั้นก็จะใส่เต้าเจี้ยวค่ะวันนี้ ใส่เต้าเจี้ยวไป2ช้อนโต๊ะนะคะ บ้านเราผัดหอยลายก็จะมีหลายสูตรนะคะ ติดตามเราด้วยนะคะติดตามครัวเราว่ามีสูตรอะไรบ้างนะคะ เห็นไหมลงไปแล้วก็จะหอมค่ะ หอมนะคะหอมไปด้วยกันนะคะ <laughs> โชว์หอยค่ะ ตอนนี้เราก็จะใส่ผักวันนี้โหเป็นโหระพานะคะ5ต้นค่ะ5ต้น ใส่ลงไปค่ะหอมๆนะคะ ให้หอมหอม คลุกเคล้าค่ะให้ผักสลด โหลงไปแล้วก็จะหอมอบอวนค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยมาก นี่ค่ะโชว์ค่ะ <laughs> โชว์หอยค่ะดับไฟค่ะ ดับไฟนะคะ ตอนนี้ก็จะโชว์หอยที่สุกแล้วนะคะตอนนี้เรามีผักเขียวลงไปนะมันก็จะสวยงามอีกหน่อยค่ะ นะคะ ใครชอบกะเพราแดงก็ใส่กะเพราแดงได้นะคะ ใครชอบโหก็ใส่โหหรือจะใส่ทั้งสองอย่างก็ได้ค่ะ สุดแต่ ใจปรารถนาค่ะ นะคะโชว์หอยค่ะเห็นไหมคะตัวเบิ่มเบิ่ม อวบอวบอ้วนอ้วน สวัสดีนะคะ แล้วพบกันครั้งต่อไปนะคะ โชว์ค่ะ โชว์หอย <laughs> เอาละค่ะตักใส่จานนะคะตักเสิร์ฟนะคะ ไปกินด้วยกันเลยนะคะ กินด้วยกันค่ะนี่ก็ได้กินได้สองท่านแล้วนะคะเนี่ย นะคะ สวัสดีค่ะแล้วพบกันนะคะครั้งต่อไปค่ะ โชว์ใกล้ๆค่ะจะได้หอมๆ <laughs> สวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์แล้วด้วย